คุกเข่าคุกเข่าผู้หญิงคุกเข่าครับคุณผู้หญิงคุกเข่า
คะ
คุกเข่าครับ
เออ
คุกเข่าครับคุกเข่าเดี๋ยวนี้และเสียน้ำตาโอ้โหบัตรนางฟ้าไอ้เหี้ยกูหิวเนื้อ
แล้วอันนี้ขออนุญาตจับกลุ่มเลยนะคะ
เฮ้ยเฮ้ยจริงๆแล้วคุณเป็นตลสมกจรวเหรอครับ
ขออนุญาตจับกลุ่มค่ะ
ชัดเลย ว่าแล้วรถข้างหลังรถใคร
ฮ่าฮ่า
โดนแล้วมึง
<laughs>
ขออนุญาตนะคะ
จริงๆแล้วคุณเป็นอสมกจรจใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ไม่แต่ความจริงความความลับของผมก็คือผมเป็นสายลับนะครับผมมาตามจับไอ้เนิร์กครับไอ้เนิร์กมันจะมาปล้นคนเมื่อกี้ผมเลยสร้างสถานการณ์ก่อนเมื่อกี้
ไม่ อืมอ๋อ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะคะ
ไม่ครับไม่อย่าเพิ่งจับผมครับผมคือสายลับของหน่วยงานใหม่ครับตอนนี้
คุณตำรวจครับ เอาเอาข้อหาข่มขู่ด้วยครับเขาจี้ผมขึ้นรถมา
ครับ <laughs>
จี้ผมมาตรงเนี้ย
เขาเขาจี้คนขึ้นรถมาด้วยเหรอ
นี่แหละไอคนนี้แหละไอคนนี้แหละเป็นคนร้ายคนแท้ครับคนร้ายของแท้นะครับ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มไปได้ไหมคะเดี๋ยวไปพร้อมเราเลยได้ไหม
รถฉันรถฉัน
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกลับมาเอาเดี๋ยวกลับมา
ไปครับไปครับไปเลยครับไปเลยไปเลยไอ้ยี่นี่แจ้งความความมั่วครับแจ้งความมั่ว <laughs>
อ้าวเราเป็นรถเราแล้วเขาจี้เราขึ้นมาได้ยังไงคะ
คุณงงไหมครับคุณงงเหมือนผมไหมครับ
อ่าครับผมจอดอยู่ผมจอดอยู่
เออไอ้นี่มัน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 มั่วซั่วตัวเหล็ก
แล้วเขาก็ขึ้นรถมาจี้เลย
อื
น่ะ
มไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวไปสอนอพร้อมกันนะ
มาสอนอข้างหลังได้ไหมอะผมพี่เกียจไปไกลอ่ะสอนอข้างหลังหรอปะสอนอกระดาษกลางบนอ่ะกระดาษบนอ่ะ
อ๋อสอนอค่ะ ไม่ค่ะสอนอตรงนู้นตำรวจเขาอยู่ไงเดี๋ยวเข้าวอไปแจ้งเขา
ใช่ใช่
จริงๆแล้วผมเป็นสายลับนะครับคุณจะมาจับผมจริงเหรอ
จริงเหรอคะ
เราจะทำเราจะทำงานพลาดนะครับใช่ครับผมเป็นสายลับของเอ่อ ซี อาร์ จ่าแรปครับ
ซีอาจ่าแรปเหรอคะ
ใช่ครับจ่าแรปจ้างผมมาเพราะว่าผมเห็นไอ้ผมเห็นพิรุธของไอ้คนชื่อเนิร์กเนี่ยมันจะมาปล้นคนอื่นเนี่ย
อ๋อแต่ที่ อ๋อ
ผมก็เลยตามมันมาผมสะกดรอยตามมันมาเนี่ยเห็นปะ
สะกดรอยตามมา
ปั๊บปั๊บปั๊บแล้วแล้วเมื่อกี้มันได้ยินผมว่าผมประกาศตัวว่าเป็นสายลับมันก็เลยแบบโยนคดีให้ผมว่าผมจี้มันมาแต่จริงๆแล้วมันคือมันคือมันคือนี่ครับมันคือโจรครับไอ้เนิร์ดอะ
แล้วเราก็เลยลอง อ๋อแล้วเมื่อกี้ที่ถือปากฉลามมานี่คือยังไงคะ
ก็ก็ถือสร้างสร้างคดีครับสร้างแบบสถานการณ์นะครับ
อืมอ๋อค่ะแล้วแล้วที่บอกให้คุกเข่านี่คือยังไงคะ
แต่เมื่อกี้เหมือนเหมือนเราเหมือนเราเหมือนเรานัดกันมานะครับเมื่อกี้อยู่ดีขึ้น <laughs> อยู่ดีขึ้นแบบว่าจริงๆแล้วฉันเป็นตำรวจแล้วมาจับผมอะเหมือนคนดูละครเยอะอะเมื่อกี้กว่าเมื่อกี้
<laughs> ไม่ไม่ไม่เอาจริงๆเลยคือตั้งตัวไม่ทันนะ ไม่เราเราได้จับเหตุซึ่งหน้าไงอันนี้คือซึ่งหน้าเลย
<laughs> แต่เหมือนละครจัดเลยเยี่ยมเลย
มันโบ๊ะบ้าโชเชเนาะ
ใช่ครับแต่ว่าผมเป็นสายลับจริงๆครับ
จริงเหรอเราเราอยู่ไหนไหน
เราแยกย้ายกันไปทำงานดีกว่าครับ
<laughs> เราอยู่ไหนไหน
ผมอยู่หน่วย
เราอยู่ไหนใหม่เหรอ
หน่วยหน่วยดาวบางดีครับ
อ๋อ
อยู่หน่วยดาวบางดี
เดี๋ยว โอเคครับ อันนี้อันนี้เราเราสร้างสถานการณ์เนาะเราไม่ได้นี่เนาะ
ใช่ครับผมไม่ได้ปล้นจริงผมถ้าผมปล้นคุณจริงผมก็ดึงของคุณไปแล้วผมไม่ได้ดึงเลยเลยมาผมก็เดินออกมาแล้วคุณก็จับผม
อ่ะแต่แต่เราปล้นไงเราปล้นจริงๆ
ไม่ได้ปล้นไม่ได้ปล้น
เราลงมือเราลงมือปล้นจริงๆอ่ะ
ไม่ได้ปล้นจะปล้นถ้าผมปล้นมันจะใส่หน้ากากมาแล้วผมไม่คงถอดหน้ากากมาหรอก
ใส่อยู่ก็ใส่อยู่นั่นไงสีขาวนั่นน่ะ
ใส่ <laughs> ไม่ใช่อันนี้หน้าผมจริงๆครับ
ไปไปเดี๋ยวไปหาพี่ตำรวจด้วยกัน
ไม่เอาครับไม่อยากโดนจับผมไม่ได้ทำไม่ได้ปล้นจริง
อ่าเมื่อกี้นะแอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่นะ
ๆไม่ผมเป็นเจ้าหน้าที่จริงๆลองถามจ่าแรปได้ครับผมเป็นเจ้าหน้าที่จริงถามจ่าเฉยก็ได้
อ๋อถามพี่เฉยเหรอ
ใช่ครับผมเป็นหมดทุกอย่างเลยตำรวจอะ
อันนี้คุณจุก เจ เค หรือเปล่าคะ
ไม่ใช่ครับผมชื่อหน่องครับชื่อหน่องหน่อง
อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตค้นตัวนะถือว่าถือว่าโกหกเจ้าหน้าที่นะ
หน่องน้องเนิร์กครับ เป็นหน่องน้องเนิร์กครับ ไม่ได้โกหกครับเรื่องจริงครับชื่อหน่องน้องเนิร์กครับ
น้องน้องเนิร์ก
ใช่ครับหน่องน้องเนิร์ก
ชื่อน่ารักจังอะ
ธรรมดาครับ ไม่ได้แค่ชื่อนะครับที่น่ารักอ่ะ
อะไรน่ารักคะ
ผมไม่ครับผมน่ารักครับ
อ๋อ จะตีลิงไม่ได้ตีเลย
ก็ตีลิงข้างๆนี่ครับคุณตำรวจ
ฮะ
อะไรเขาหมิ่นประมาทครับผมแจ้งอีกคดีหนึ่งด้วย
อันนี้แปลก
อีกคดีหนึ่งด้วย
ๆพี่คะพี่ครับ เอาผู้ต้อง
บนรถคุณคุณป่ะ
เอาผู้ต้องหาลงไปให้หน่อยค่ะเขาปล้นพีทอะ
<laughs> จ่าแรปอยู่อีก สวัสดีครับผม
อ่ะ
นายตำรวจหน่องน้องเนิร์กเองครับคุณจ่าแรป
ติดคุกหัวโตแน่
พี่พี่
จำผมได้หรือเปล่าผมคือสายลับคุณไง
ไป ไปแดนสามมึงอะไป
เขาเขาบอกว่าเขาเป็นเขาเป็นสายลับพี่อะ
<laughs> ผมคือสายลับคุณเองไงครับ คุณคุณคุณแรป
ไปไปสวนไปแดนสามไปไปสืบไปสืบราชการในแดนสามดิ
คุณแรปผมเองครับ
ต้องต้องต้องชุบไหมครับ
อะไร
ผมคือหน่วยกอบกู้
ก็ภารกิจได้ไงไปสืบราชการในแดนสามไป
ชายชาติทหาร
เดี๋ยวไปแดนสี่
นะครับคุณตำรวจ
อ่ะเข้าเข้าไปข้างใน
ว่าครับ
ชุบไหมชุบไหมเคสนี้
ชุบไปเลยครับชุบไปเลย
ชุบเลยครับชุบเลยครับ
โอเคครับ
ไปเอ็มวีเข้าไปข้างในสิเขาเข้าไปข้างในนู่น
พี่เจ็บปกติแล้ว แอบอ้างเป็นเจ้าหน้าที่ด้วยนะคนนี้นะคนที่พี่อุ้มอยู่อะ
ไม่ได้แอบอ้างครับผมไม่ได้บอกว่าแอบอ้างจะเป็นเจ้าหน้าที่บอกว่าผมเป็นสายลับผมไม่ได้บอกเป็นตำรวจ แต่ว่าผมกำลังสืบราชการอยู่ตอนเนี้ย
อะไร เขาบอกแล้วคนนู้นเขาเขาเดินมาหาหนูเขาเขาบอกว่าเขาโดน
เขาเขาเขาทำอะไรนะครับ
ผมเหรอ
ข่มขู่ด้วย
ใช่ครับเจอ
ใช่เหรอ
อันนี้เขาปล้นแต่ว่าคนที่พี่คนที่พี
ข่มขู่
อ๋อ่
คนที่พี่จับอยู่เขาปล้นพีทอะ
ไม่ได้ปล้นครับถ้าผมปล้นจริงผมก็ปล้นแล้วผมแค่แบบตรวจ
ปล้นที่ไหน ปล้นปล้นที่ไหน
เอ่อเลข
งานผมตรวจงาน
เขา
เอาเอาเลขที่บ้านหรือเลขทะเบียนรถครับ
ปล้นปล้นที่ตีลิงค่ะ
ผมตรวจงานครับผมตรวจงาน
โอ้โห
เอาเบอร์โทรเหรอ
เฉย
เบอร์โทรศูนย์สี่สี่หกเจ็ดเจ็ดครับ
เขา เขาใช้ปากฉลามปล้นอะ
ๆไม่มีอะไม่มีไม่มี
ศูนย์สี่สี่หกเจ็ดเจ็ดครับ
ปล่อยได้ไหมปล่อยได้ไหม
ฮะเลขไอดีมันมันดูไงครับอ๋อ เอฟ แปด คิว ยู ที ใช่ไหม
เราเรานี่เลือกถูกเหมือนกันนะคะเนี่ย
ไม่คือผมไม่ได้ตั้งใจปล้นคุณผมบอกแล้วว่าผมมาเสิร์ฟราชการ
อ๋อ มาสืบราชการลับ
มันคีย์บอร์ดมันไม่มีภาษาอังกฤษอะครับ
ใช่ครับ
ทำไมทำไมทำไมเลือกเราอ่ะ
ใช่ใช่
ตรงนั้นคนเยอะแยะเลยนะ
ก็ผมเห็นคุณเป็นผู้หญิงคนเดียวผมก็เลยแบบว่าเอ้ยถ้าผมแบบสมมติว่าผมลองข่มขู่คุณอย่างเงี้ยมันจะ
มือครับมือมือผมอะ มือผมไม่มีภาษาอังกฤษอะ
โอเคได้ครับ
มีโจรมันจะมีโจรอีกคนมาหรือเปล่าที่แบบว่ามามาแบบมาแบบมาปล้นคุณไงถ้าผมชิงถ้าผมไม่ชิงปล้นคุณก่อน
อ๋อ
เออแล้วนี่คือจะไม่จ่ายจริงๆใช่ไหมครับ
ตอนนั้นคุณจะโดนโจรคนอื่นปล้นนะจริงๆอ่ะ
อ๋อ
ใช่ครับ
มันเป็นอย่างนี้นี่เอง
ครับ
ใช่ครับ
โชคดีนะคะเนี่ย
โชคดีครับ
โชคดีจังเลยอ่ะโดนคุณปล้น
และมันมันดูไงครับ
ใช่ครับ
ก่อน เลยเลยทันได้จับคุณพอดีเลย
ถ้าถ้าถ้าผมปล้นคุณจริงๆผมปล้นนานแล้วครับผมคงไม่มาปล่อยคุณไว้อย่างนี้หรอกผมไม่ได้ปล้นครับผมแค่ไอ้นี่เฉยๆครับแบบลองลองใจลองใจคนแถวนั้นไง
อืม อ๋อว่าเขาจะช่วยไหมใช่ไหม
ใช่ครับ
มันเป็นอย่างนี้นี่เองเดี๋ยวเดี๋ยวรอคุณรอคุณตำรวจเขามาตอนนี้ให้เป็นหน้าที่คุณตำรวจเขาเลย
เขาเป็นหน่วยงานอะเขาจะโดนอะไรบ้างแต่เขา
เดี๋ยวนะ
เนี่ยคุณโจรคุณโจรก็รู้จักผมใช่ไหมผมบอกผมเป็นสายลับ
ว่าไง ไม่คุณคุณเป็นใครครับเนี่ย
ผมเป็นสายลับไหมครับ
ไม่ไม่ไม่คุณคุณชื่ออะไรครับเนี่ย
สายลับหน่องครับชื่อหน่องครับ
น้องไหนครับ
หน่องน้องเนิร์ดครับ
อะ
หน่องน้องเนิร์ดครับ
เอางี้ก่อนตอนนี้เอออันนี้ผมขอถามเบื้องต้นก่อนเรามาทำอะไรกันที่นี่ก่อน
พี่หนูโดนปล้น
ใครปล้นครับ
คนนี้เลยค่ะ
แล้ว
ผมไม่ได้ปล้นนะครับ
คนนู้นเขาบอกว่าเขาโดนข่มขู่ค่ะก็เลยลากมาด้วย
ผมไม่ได้ปล้นครับ
อันนี้แล้วเราโดนปล้นอะไรไปบ้าง
หนูไม่โดนอะไรเลยพี่แต่ว่าคือเขาเขาควักปากฉลามมาแล้วเขาบอกว่าเออคุกเข่าครับ
เราก็เลยจับกลุ่มเขามาเลยอย่างนี้เหรอ
พี่เขาเขาจกไปแล้ว
อ๋อคือเขาปล้นเราด้วย
แต่ว่าเขา เขาเขาไม่ได้หยิบอะไรออกไปแต่เขาจกอะพี่เก็ตใช่ไหม
อ่าเข้าใจครับ
ค่ะ
แล้วคราวนี้เราทำยังไงต่อ
นี่ไงหนูก็เลยเอามาให้ตำรวจไงคะ
เราไม่เรา
เขาจับผมเลยครับเขาจับผมเลยครับ
อ๋อคือเราก็โคเออล็อกตัวเขามาเลยถูกต้องไหม
ใช่ครับ
ถูกต้องครับ
ไม่แต่จูคุณทำแบบว่าอุกอาจนะคุณปล้นเจ้าหน้าที่นะ
ไม่อุกอาจครับถ้าผมอุกอาจจริงๆผมปล้นจริงๆอ่ะผมจะใส่หน้ากากครับนี่จะใส่หน้ากากอย่างนี้แต่ผมไม่ได้ใส่ผมไปหน้าอย่างนี้เลย
ไม่แล้วทำไมพอเขาคุกเข่าให้แล้วทำไมเรายังฝืนปล้นนะเรายังฝืนทำ
ผมไม่ได้ปล้นผมผมแค่ดูว่าเอ้ยแบบเขาทำอะไรอยู่อย่างเงี้ยปึ๊บแล้วพอพอพอผมพอผมจกเข้าไปปั๊บผมก็เอาออกมาเลยเอามือออกมาเลย
ไม่แล้วเราแล้วเรา เนี่ยเรายอมรับแล้วนะว่าเราจก
เอามือออกมาเลยครับ
เนี่ยอันนี้ถือว่าเรายอมรับแล้วนะ
เอ้าก็ผมยอมรับว่าผมไม่ได้ปล้นอ่ะผมผมยอมรับว่าผมจกแต่ว่าผมไม่ได้ปล้นไง
นั่นไงคือการจกก็มีความผิดทางอาญาแล้วคุณจุก
ผมผิดผิดอะไรอ่ะผมผิดเรื่องอะไรอ่ะ
คุณจกเข้าไปในตัวเขาเนี่ย
จกไม่ได้ครับไม่ได้จกไม่ได้จกลึกขนาดนั้นนะครับ
คุณก็พูดเองว่าคุณจกอ่ะ
ผมจกแค่ปลายๆครับผมเจอแค่แบบไอ้โทรศัพท์แล้วผมก็ออกมาเลย
เอออันนี้ต้องถามฝั่งของเจ้าหน้าที่ที่โดนที่โดนแบบว่าโดนโดนโดนล้วงมาคืออันนี้เราเราเอาตัวเข้ามาเนี่ยคือเราอยากเอาคดีความถูกต้องไหม เพราะว่าอันนี้ผมถามความสมัครใจ
พี่แบบ พี่แบบพี่เปลี่ยนจกล้วงไงแบบเป็นคำอื่นได้ว่าหนู
<laughs>
อ๋อโอเคปล้นเนาะปล้นปล้นโอเคขอขอใช้คำว่าปล้นแล้วกันโทษทีบางทีมันอาจจะแบบว่า
อ่ะขอ
ฟังแล้วแปลกๆขอโทษทีครับ
แต่เขาจับผมได้เลยเหรอครับในชุดเนี้ยเขาจับผมได้เลยเหรอ
หนูขอโทษที่หนูเป็นคน
ใช่ครับเขานี่นี่คือชุดของหน่วยงานเขาครับ
เขาจับ
หรือเจ้าหน้าที่ครับ
หน่วยงานไหนครับเนี่ยหน่วย
อันนี้เป็นชุด
เป็น
งานไหนครับ
เอสไอยู
เอส ไอยู ค่ะ
เป็นหน่วยโจรกรรมฟัดข้ามโลกฮะ
เอส ไอ ยู มันไม่มีไม่เห็นมีโปรไอ้นี่เลยมีโลโก้โลโก้เลยครับอย่างนี้มัน
นี่แหละหน่วยนี้พี่เอ็กซ์เป็นคนดูแลครับผม
เอานั้นผมก็ไปแต่งผมก็เป็นได้เดี๋ยวดิอย่างเงี้ยไม่มีโลโก้อะ
มันเป็นชุดของหนังสืออ่ะ
ไม่ได้นะมันเป็นความ มันเป็นความความผิดพลาดของเขานะ
อันนี้คุณถ้าเกิดจะอันเนี้ยผมอันเนี้ยคุณจุกอันเนี้ยผมต้องบอกก่อนนะคือการร้องเรียนหน่วยงานเนี้ยอันเนี้ยมันไม่ใช่การดูแลของทางตำรวจแล้วอันเนี้ยคุณต้องไปร้องเรียนหัวหน้าหน่วยของเขาคือตอนนี้เป็น
อ่าแล้วเขาจับผมเลยอ่ะเขาจับผมเลยอ่ะเขาเป็นเหมือนตำรวจอ่ะเขาเขาแล้วถ้าเป็นเขาไม่ใช่ตำรวจจริงๆแล้วทำไมเขาไม่ให้ตำรวจมาจับครับ
เป็น Disconnect X ไง ไม่เขาเป็นหน่วยโจรกรรมก็คือเขามีสิทธิ์จับกุมคนที่
โจรกรรมอะไรแล้วผมโจรกรรมตรงไหนครับ
ไงคุณทำคุณก่อการโจรกรรมเนี่ยที่คุณแบบว่าล้วงเข้าไปเนี่ยปล้นเนี่ย
โจรกรรมแล้วไม่ได้โจรกรรมผมไม่ได้ขู่ฆ่าเขาเลยผมแค่บอกว่าคุกเข่าคุกเข่า
เนี่ยคุณ โดยการที่อะไรคุณพิชี่เล่าไป
นะครับ
อ่ะค่ะ ไงนะพี่จุ
คือ ไม่ไม่คือเขาขู่เราถูกต้องไหมหนึ่งเขาเอาปากฉลามขู่เรา
ใช่ครับ
อ่าแล้วเขาบอกอะไรเราต่อ
เขาก็บอกให้เราคุกเข่าแล้วเขาก็จก
อ่า คือคราวนี้เราก็ไม่อยากที่จะแบบว่าให้มันมีปัญหาคือไม่อยากจะต่อสู้ว่างั้นถูกต้องไหม
ใช่ค่ะไม่อยากให้เกิดการเสียเลือดเสียเนื้อหนูก็เลยยอมก้ม
เรา อ่าแล้วคราวนี้เขาก็เลยปล้นเลย
ใช่แล้วมันมันขึ้นเคสนะ
อ่าที่เขาพูดมาถูกต้องไหมคุณจุก
ใช่ครับแต่ว่าผมไม่ได้อะไรอะผมก็บอกว่า
ไม่ไม่คืออันนี้ผมผมต้องบอกก่อนคุณจุก
ไม่แต่แต่แต่ผมพูดกับเขาไปแล้วว่าอืมไม่เป็นไรครับผมไม่เอาแล้วครับอย่างเงี้ยผมพูดกับเขาอย่างเงี้ยแล้วสักพักเขาก็พูดบอกว่าจริงๆฉันเป็นตำรวจก็จับผม
เฮ้ย
แล้วผมก็โดนจับเลย
ชี้ คุณก็เลยแบบว่าเลี้ยวผิดซอยไปเลยว่าอย่างนั้น
ใช่จริงๆฉันแล้วแล้วอยู่ดีเขาบอกว่าจริงๆแล้วฉันเป็นตำรวจผมก็งงเลยเอ้า
ถูกต้องไหม
ผมไม่ได้ปล้นเลยนะครับเขาจับผมแล้ว
ชี้โคตรเท่ dialogue โคตรหนังอ่ะ
ใช่ครับเหมือนหนังอะเหมือนหนังไทยอะเหมือนหนังไทยเลยเนี่ย
ทำไมเรื่องวันนี้มันมีแต่อะไรฮอลลีวูดวะ ไม่เอานี้เอานี้ผมอันนี้ผมขอแบบอ่ะตอนนี้ตำรวจเป็นเป็นเป็นแบบว่า
แต่อันนี้
เรียกว่ายืนตรงกลางแล้วกันคือผม
อ่าแต่อันนี้แต่อันนี้คือแบบ เหยาๆแบบเป็นคดีตัวอย่างได้ไหมครับมันแบบ
อ่าคืออันนี้เนี่ยผมกำลังจะคุยให้ว่าเอออัน
ไม่รู้อะ
นี่ไงนี่ไงเอาเอามาคุยกับพี่ตำรวจไง
เนี้ย มันสามารถแบบปานี มันสามารถแบบปานีปานอมได้ไหม
เพราะว่า ใช่เพราะว่าผมไม่ได้ตั้งใจจะปล้นเขาด้วยไง
ไม่จุกเงียบเดี๋ยวกูต่อยกูกำลังคุยอยู่ใจเย็น
<laughs> เอาอันนี้คุณหมิ่นประมาทนะครับผมแจ้งด้วยนะครับอันนี้ผมแจ้งเหมือนกัน
เออเดี๋ยวคุยให้ผมจะปานีประนอมให้เขาคือผู้เสียหายคุณคือผู้กระทำเขานะอันนี้ผมจะคุยให้ก่อนคือคุณคุณเอ่อพี่ชี่คืออันเนี้ย
ครับ
ผมถามก่อนคุณแบบติดใจเอาความอะไรไหมทางคือเขาหนึ่งเขาไม่รู้ว่าคุณเป็นเป็นหน่วยงานรัฐตอนนี้เพราะว่า
อ่ะอันนี้
ใช่
หน่วย
ทราบอันนี้ทราบ
หน่วย เอส ไอ ยู ยังเป็นหน่วยรับราชการรับอยู่
ใช่แล้วผมแล้วแล้วก็อีกอย่างหนึ่งผมไม่ได้ปล้นคุณจริงด้วยผมแค่แบบขู่แบบเพราะว่าผมเห็นเขาน่ารักไงผมก็เลยขู่เขาแบบว่าไอ้นี่
คือ คุณจะคุณจะคำตรงแหละ
อันนี้อันนี้ถามอันนี้ถามมันกรณีตัวอย่างฮะพี่จอน
อยากคุยอะ
ถ้าสมมติว่าอย่างตำรวจเนี่ยมีสิทธิ์ถูกไหมคะที่จะแต่งเป็นนอกเครื่องแบบ อันนี้หนูเข้าใจถูกใช่ไหม
เออ
ในกรณีแบบอ่ะถ้าบางทีออกไปข้างนอกอ่ะ
อันนี้ผมต้องบอกว่าในกรณีที่ตำรวจเป็นนอกเครื่องแบบ
ไอ้เนิร์ดมาทำไม
ก็คือ
เดี๋ยวไปดูก่อนว่ามัน
หนึ่ง เราเข้าไป
มันน่าจะ
เราปลอมตัวไปเลเบลสองปลอมปลอมตัวไปสืบสามเราไปเกาะ
อยู่
แต่พวกเนี้ยถ้าเกิดเราอยู่ในพื้นฐานของนอกเครื่องแบบอะเราไม่มีมีสิทธิ์ที่จะไปจับกลุ่มใครเขาเราต้องเรียกเจ้าหน้าที่ที่แต่งตัวที่แบบว่าโชว์ว่า เออ เรา
I get it I get it I get it
เออนั่นแหละ ประมาณนั้นครับ
ไปครับคุณมิ้ง
แต่แต่เขาเห็นรถตำรวจอยู่ตรงนั้นเลยนะ
ผมก็เลย อ่าคุณจุกทำไมคุณเห็นแล้วทำไมคุณยังเลือกกระทำที่มันแบบว่าอุกอาจ
ก็ก็ก็ผมไม่ได้ตั้งใจอยากจะปล้นจริงๆ
อันนี้ผมขอถามตรงๆนะ
ทำไมพี่ถึงเลือกเป็นหมอ
คุณขู่เขาเพราะคุณอยากจกเขาถูกต้องไหม
ผู้พิทักษ์สันติราษฎร์ไทยอะครับ
ใช่ครับ ผมชอบเขา
ไม่อะคือ
ผมแอบชอบ
ถ้าบอกว่าหนูน่ารักเดี๋ยวหนูปล่อยเลยเดี๋ยวหนูปล่อยเลย
ผม
อะไรนะครับ
ผมเจรจา
ถ้าถ้าบอกว่าหนูน่ารักนี่คือยกเลิกคดีความพี่ถือว่าเขาไม่เอาอะไรไป
ก็น่ารักตั้งแต่แรกแล้วเนี่ยครับ
อ้าวเอาแล้ว
โอเคโอเค อันนี้หนูยอมก็ได้หนูยอมก็ได้
โตลีโกลี
โอเค
เพราะว่าอันนี้อันนี้ก็เป็นอันนี้
นี้แบบ
อันเดี๋ยวเดี๋ยวเอาไปส่งค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นความผิดหนูด้วยแต่แค่มาบอกว่าแบบเอ้ยเดี๋ยวมันเป็นอย่างนี้นะเดี๋ยวมีคนปล้นอะไรเงี้ย
คือไอ้ตอนนี้ไอ้เนิร์กมันลุกลี้ลุกลนอยากอยากทีนี้ครับไปส่งกันนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ได้ได้เออเออเดี๋ยวก่อนพิชชี่ไปอันนี้อันนี้ผมขอขอขออันนี้ผมไหนๆก็ไหนๆแล้วพอมีเรื่องนี้บอกมาก็เลยแบบว่าเออต่อจากเนี้ยเดี๋ยวยังไงช่วยทำให้มันแบบว่า
ครับ เออ
ไงกูเส้นใหญ่ไว้เนิร์ด
งานใหม่วันนี้เดี๋ยวผมขอเก็บตังค์ก่อนนะครับ
แต่เห็นผู้หญิงไม่ได้เลย
พี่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 หัวเขียวชื่ออะไรอ่ะ
เลยครับ
อันนี้ใครเนี่ยได้มาใครเนี่ย
นี่น้องผม
ชื่ออะไรชื่ออะไรครับชื่ออะไรครับ
ชิโร่ยาชาครับ
ใช่เหรอมึงไปหาเพื่อนมึงก็ได้กูไปแล้วกูไปแล้วเจอกันเจอกัน
เออ
เพื่อนไปส่งไอ้เพื่อนไปส่งเจอกันเจอกันเจอกัน
รถพี่อยู่ที่ตีลิงนอก
เราพี่อยู่ที่ไหนนะ
อะไรนะ
โอ้โห
โอเคขอบคุณมากครับคุณแรปอ้าวออนเฟส
ไปไป
ออนเฟสออนเฟสไปไหนเนี่ย
จำใครอ่ะ
จ้างงานแล้วจ้างงานแล้วออนเฟส
เอออยากไปจ้างที่ไหนจะไปจะไปทำอะไรที่ไหนงานอะไร
ไอ้ลำวงอ่ะลำวงอ่ะร้องเพลงลำวงให้หน่อย
เออลำวงไม่ร้องเอ้ยอย่าไปยิงเขาอย่าไปยิง
ผิดคนผิดคนผิดคน
มึงร้องกันเดมึงร้องกันเดจุก
ร้องเพลงออนเฟสอ่ะออนเฟสลำวงอ่ะ
มันเหมือนตรงไหนวะไม่เห็นเหมือนเลย
โอ้โหร้องไม่เหมือนร้องไม่เหมือน พี่ไปพิมพ์ดูดิว่าออนเฟสเป็นไง
เลย
จ่าแล้วจ่าแล้วจ่าแล้ว
ไม่อยู่ครับ
ว่า
ผมขอคุยเรื่องไอ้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 นี่ดิเรื่องที่
ไปค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้มไปครับ
ไม่เป็นครับแป๊บนึงขอคุยจะรับครับ
อ่ะได้ค่ะ
คือคือเอา
มีสาระปะเนี่ย
สาระสาระนี่คุยเรื่องจริงทำไมเออผมถามไปนะจ่าแล้วทำไมเขาใส่ชุดอย่างนี้แล้วทำไมเขาใส่ชุดอย่างนี้แล้วเขาจับผมได้เนี่ย
โอเค
แล้วผมถามจริงเลยว่าจ่าแรปมีตังค์สักแสนไหมมีไหม
ไม่ไม่ไอ้คำถามแรกเนี่ยแม่งไม่ใช่สาระเลยไอ้คำถามสองแม่งก็ไม่ใช่สาระไอ้เชี่ยดี
ได้ไหมได้ไหมได้ไหมสักแสนได้ไหม
แสนที่แล้วยังไม่ให้กูเลย
ได้เปล่าแสนเดียวพอ
ยังไม่ให้กูเลยแสนที่แล้ว
ยืมก่อนยืมก่อนนะขอร้องอ่ะขอร้องอ่ะ
ดูเศษในบัญชีอะ
แสนเดียวแสนเดียวหนึ่งสองสามเก้า
เดี๋ยวมาดูเศษก่อน
นะนะนะ
อ่าเหมือนจ่าแก่ๆดาบอ้วนๆอะไร
เนี่ยครับแล้วก็ทำทรงเหมือนกด เอ ที เอ็ม มีตังค์
ไอ้จอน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 
ว่าไงว่าไงจุก
จอนขอตังค์หน่อยได้ปะ
เฮ้ย
ได้ปะไม่เจอกันนาน
อ๋ออย่างนี้ตรงๆเลยเหรอ
ผมก็
เฮ้ยได้
พาไปจีบคุณสีเทียนหน้าบ้านสปาร์คลีมจำไม่ได้ไง
เอ้ ยตอนไหนกูมีแต่ไปเจอมึงเอง เลขอะไรครับ
ได้ไหมได้ไหมหนึ่งสองสามเก้าครับหนึ่งสองสามเก้าขอแบบสัก
อย่าไปให้มันก็ขอกูไปแล้ว
โอ้ร้องหลักแสน
แม่งแม่ง
ผมอยู่ไม่ได้แล้ววันเนี้ยผมอยู่ไม่ได้แล้ว
เดี๋ยวกูตีด้วยโทรศัพท์
ได้ไหม
ใช่ผมผมก็อยู่ไม่ได้เหมือนกันโจรขอมั้งนี่
โอ้โหร้องอยู่ไม่ได้
อันนี้ถือว่าเป็นมิตรภาพของเรา
โอเคโอเคอาจารย์แล้วอาจารย์แล้วมานี่อาจารย์แล้ว
ไม่ไม่ทอนด้วยทอนด้วยกดมาให้ด้วย
ช่วงนี้หนู แบบไม่มีตังค์กินข้าวเลยอ่ะหนูขอ
มึงเอาน้ำส้มกับมาม่าบ้านหลังกูได้มา
ไม่เอาไม่เอาขอตังค์ยืมแสนเดียวพอแสนเดียวจริงๆจะไม่ขออีกเลยจะไม่มาขออีกเลยโอ้เดือนหนึ่งผมขอจ่ายแล้วก็ทีเดียวเอง
กูมีเศษแค่นั้นไปไป
โอ้โอเคโอเคโอเค
อ๋อ
พี่พี่
รอกินอยู่เลยครับ
ที่นี่มันมีคนชื่อโจรสองคนแล้วครับ
อันนี้หนูต้องไปส่งไหม
ไปครับไปครับ
ไหนคนที่โจรอีกคนนึง
แล้วเพื่อนพี่อะ
พี่หัวเขียวเนี่ยครับ
ทำไมครับเขาเขาเขาทำไมเอ่ย
เขา
เขาเขาเป็นคนไปส่ง
อ๋อเหรอ
อะไรนะครับ
อ๋อโทษทีผม
เลขเลขเลขอะไรครับ
อ๋อชื่อ
เลขหนึ่งสองสามเก้าอุ้ยหนุ่มเอง
ครับ
ชื่อไม่มีมงคลเลยชื่อเนี้ยเปลี่ยน
คนดี อะไรครับเนี่ย
อ๋อ
สเปรย์อาบน้ำมาทำไมครับเนี่ย
คุณหมิ่นนามสกุลผมนะคุณ
ให้ผมขับไปไหมผมขับไปไหม
ไม่ได้
เดี๋ยวขับให้เดี๋ยวขับให้
ไม่ได้เดี๋ยวโดน
เพราะว่าสักวันหนึ่งผมก็ต้องดูแลคุณอยู่แล้วแหละ
ดู โอ้โห
ไม่ใช่เป็นแฟนนะครับหมายถึงแบบคุณแบบโดนกระทืบจนขาหัก
อย่าโกรธกันนะเอาพอคอนเทนต์นะ
อันนี้คุณ ดี พี ไอ แบบเขามีจริงจังกันเหรอทำไมเขาไม่มีโลโก้อ่ะอ๋อมันคือปลอมตัวได้อย่างเดียวเหรอ
อันนี้อันนี้คือเดี๋ยวพี่เอกเขาทำโลโก้มาให้ครับ ตอนนี้เขาพยายามให้ทุกคนเข้าใจว่าชุดเครื่องแบบแบบเนี้ยมันคือ เอส ไอ ยู ครับ
เอส ไอ ยู แปลว่าอะไรครับ
เอ่อ Special อะไรสักอย่างนึงอะชื่อมันยาวมากเลยอะ
ใช่แล้วครับ
ใช่ครับ
แล้วถ้าผม I me you นี่ได้ไหม I me you แทนได้ไหม
แล้ว I love you ได้ไหมคะ
ได้ครับ แต่ว่าผม I me you ก่อนได้ไหม
I me you คือยังไงอะ
I me you อะครับ ก็เราเรามีกันและกันไง I
อ๋อ
คุณชื่ออะไรครับ
ชื่อพีทครับ
คุณใช่น้องโซอี้หรือเปล่าครับ คุณเหมือนโซอี้สมัยแรกๆเลยอะ
โซอี้ไหนอะ
เอ้ยเขาชื่อโซอี้ป่าวะไอคนนั้นอะใช่ไหมคุณรู้จักไหมโซอี้
ไม่ไม่รู้จักเลยครับ ใครอะ
ไม่รู้จักเหรอครับ
ใช่ครับ
เป็นเขาอยู่ dg ไง
อ๋ออ๋อ
เออแซมมี่แซมมี่คุณรู้จักตำรวจแซมมี่ไหม
ไม่ แซมมี่
เหมือนปะ
ใครอะ
โคตรเหมือนอะไอ้เหี้ยก็เหมือนแซมมี่สมัยแรกๆเลยอะ
ไม่ไม่รู้จักเลยครับ เขาเป็นตำรวจเหรอ
ใช่แต่ก่อนเขาเป็นตำรวจผู้หญิงครับ แล้วเขาก็โดน
อ๋อ
หนูบ๊อบพาออกจากตำรวจไปอยู่แก๊ง
เราเราเข้าตำเราเพิ่งเข้ามาได้อาทิตย์เดียวเองค่ะ
คุณสอบตำรวจมาเลยเหรอ สอบเป็นประชาชนหรือตำรวจมาครับ
สอบเป็น เอส ไอ ยู เนี่ยค่ะ
อ๋อเขาเขาเขาไม่สอบเอสไอยูมาเลยเหรอ
ใช่
เขาสอบสวนยังไงครับ
เออเขาสอบเขาก็ถามทัศนคติแหละค่ะว่าแบบ เวลาเจอต้องทำยังไงอะไรแบบเนี้ยค่ะ
แล้วผม
ใช่
ฝากสอบสวนคนหนึ่งได้ไหม
สอบสวนใครคะ
สอบสวนคนชื่ออะไรนะคุณชื่ออะไรนะ
ชื่อพีทค่ะ
เออสอบสวนคุณพีทได้ไหม
สอบสวนเรื่องอะไรอะอะ
ว่าเขาชอบกินอะไรชอบอยู่กับอะไรอย่างเงี้ยแบบอยู่กับแบบชอบผู้ชายยังไงอะไรเงี้ยมีไหมครับ
อืมอืม
สอบสวนได้ไหมครับ
แล้วชอบผู้ชายอย่างคุณได้ไหมคะ
ได้ครับแต่ว่ามีตังค์ให้ผมไหมตอนนี้ผมมีตังค์จะกินครับมีผมสักสองหมื่นไหม
ไม่มีเลยค่ะ ตังค์จะกินข้าวยังไม่มีเลยว่าแต่มีไหมคะ
ก็ขอให้คุณสู้นะครับกับชีวิตเนี้ยเพราะว่า ชีวิตนี้เราแบบต้องอยู่อยู่กันแบบยาวๆครับ
ไม่ได้เป็นตำรวจแล้วไม่มีข้าวเลย
คุณจะปวดหัวอ๋อแต่ว่าคุณแบบเป็นคนช่างพูดใช่ไหมถึงแบบแบบมาสอบสวนปะคุณเป็นหน่วยสอบสวนหรือเป็นหน่วยจับ
เออเราเป็นฝ่ายรับเรื่องค่ะ แบบว่า คอยรับเรื่องว่าใครมีปัญหาอะไรโดนปล้นที่ไหนอะไรเงี้ยค่ะ
อ๋อ
สอบสวนจะเป็นคนอื่น
ครับ รับเรื่องอย่างอื่นไหมครับแบบไม่ปล้นไม่ไม่อะไรเงี้ยจะจีบเนี่ยจีบแทนได้ไหม
รับ
จีบ D S A A D P I เนี่ย D S I เนี่ย
D S I อะไร S I U
เออ S I U อ่ะครับจีบได้ไหมขอเป็นจีบแทนได้ไหม
ขอเป็นจีบแทนเลยเหรอ
ใช่ครับแบบเซ็นเอกสารจีบอ่ะ
ต้องแบบมีบัตรจีบด้วยปะ
ไม่มีบัตรครับ แต่ว่าแบบเซ็นเอกสารจีบเอาได้ไหม
ลงแบบว่าอ๋อขออนุญาตจีบนะคะงี้ปะ
ใช่ครับ เด็กชายหน่องน้องเนิร์
เด็กชายหน่อง
ขออนุญาตจีบคุณพีทอะไรอย่างเงี้ยได้ไหมครับ
แล้วสรุปอันนี้ชื่ออะไรครับเนี่ย
ชื่อหน่องชื่อหน่องครับใช่ครับชื่อหน่อง
ชื่อหน่องเหรอ หน่องนอนไม่รับ
ใช่ครับน้องนอนไม่รับครับหัวใจมันกระสับกระส่าย
หัวใจมันกระสับกระส่ายเราก็ไม่เด็กแล้วนะ
ไม่การอีสปอร์ตดีกว่าไม่ผมไปได้ยินใน TikTok ไง
อ๋ออ๋อช่วงนี้แบบใน
ครับ
TikTok มันดังสินะ
ใช่ครับ ผมฝากจับกลุ่มเป็นคนชื่อเนิร์กนะจับกลุ่มเลยจับกลุ่มเลย
จับไปทำอะไรอะเขาไม่ได้ทำอะไรผิด